ครับผมขอกราบสวัสดี FC พี่น้องทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา FC มาชมบ่อพญานาคกลางทุ่งนากันเช่นเคยนะครับผม มาตามคำเรียกร้องของ FC นะครับให้มาตามแนวทางหน่อยนะครับทางแอดมินก็ได้รีบมาตามคำเรียกร้องเลยนะครับผมหากใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับผม เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ประวัติความเป็นมาก็คือบ่อแห่งนี้ ยุบนะครับแต่ก่อนเป็นพื้นนานะครับผมแล้วยุบไปโผล่ที่คำชะโนด ห่างจากที่นี่ไปประมาณ30กิโลนะครับผมอันนี้เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อเป็นประวัติ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่บริเวณแห่งนี้เล่าสืบต่อกันมานะครับผมทางแอดก็ เล่าตามที่ได้ยินได้ฟังมานะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับวันนี้เรา มีโอกาสได้มาแล้ววันนี้อาจารย์แหล่ก็ได้มาจุดธูปเสี่ยงทายเพื่อจะขอโชคขอลาภ ปู่ย่าพญานาคที่นี่นะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ
ออกมาสองวันแล้วเด้
อืม
สองวันแล้วตั้งแต่ไปลง YouTube แป้ง ถ้าบ่ลง YouTube ห่วย สุกบาฝ่าอะไรก็บ่อยู่
ว่า
ความฝันแม่นบ่
ปู่อยู่กับย่า
อืม
เพิ่น สวดมนต์นะผมเป็นคนสวดมนต์
ค่ะ
สวดมนต์มื้อคืนนี่ก็สวดมนต์ สวดมนต์ขอพรปู่ มื้อยามเพิ่นสิไปเพิ่นก็ไปอยู่หันอยู่บ้าน
อืมเที่ยวไปหา
คนลูกยาอยู่เบิดมื้อนี่แหละถ้ามันเพิ่นไปก็ได้
อืม
ครับ
ของอยู่หันก็เฮ็ด ไอ้ รูปลักษณ์เพิ่น เห็นอยู่ ข้างบ้านไว้คือกันนะ แต่ว่าหม้องนี้ผมบ่เคยมาสัมผัสจักเทื่อ มานี่ก็คนหัวลุกตั้งแต่ย่างเข้ามาแล้วตั้งแต่กลางทุ่งนาแล้วยาบยาบยาบมา
อืม
บ่ทันรู้เด้บ่เคยรู้เด้ว่าหม้องบ่อเนี่ยมีมันเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
แต่มาได้ยินเขาเจ้าเว้าให้ฟังว่าเป็นมาตั้งแต่10กว่าปีขึ้นหลัง10กว่าปีขึ้นหลังก็แสดงว่าตอนนั้นผมบ่ทันได้ย้ายมาอยู่อุดร บ่ทันได้ย้ายมาอุดร
อืม แต่กี้อยู่ไสค่ะ
อยู่คนอุบล
โอ้คนอุบล
แม่น
มื้อนี้อันอาจารย์แหล่นึกจั่งใดจั่งค่อยอันอยากจุดธูปเสี่ยงทายค่ะ
คือจั่งเพิ่นสิให้โชคอยู่นี่แหม
โอ้เป็นเส้นเลย
แม่นคือจั่งเพิ่นสิว่าเอาอยู่บ่โชค
เออเพิ่นว่าจั่งซี้โลด
จั่งซี้นะ แม่นก้องอยู่ในหูน่ะแต่ต้นข้างต้นไม้นั่นอยู่ข้างศาลนี่ มันยืนอยู่หั่นยืนอยู่หั่นคราวหนึ่งเอาอยู่บ่โชค ห่วย ผู้ใดมาให้โชคอยู่นำแนมไปเบิ่งก็บ่แม่นอยู่พู้น
อืม อยู่นี่จะมีสองหลังเนาะค่ะ
อยู่พู้น แม่นครับ อยู่พุ่นเป็นของตากับยายอยู่พุ่นผู้เฒ่าสองเฒ่านั่งเจ้าคอจะแค่อยู่หั่นล่ะ
อืม
วันนี้ก็เลยห่วย มาเหลียวเห็นอยู่นี่แล้วแล้วขึ้นมากราบหลวงปู่เพิ่น ขึ้นมาเห็นจะเย็นคักกว่านี้
ครับ
ว่ามันอยู่ในน้ำพุ่น
อืม
ขนาดแดดร้อนๆเด้พี่น้อง
อืมแม่นค่ะ
ขนาดแดดร้อนๆแม่นครับแม่น
ตรงนี้เย็นเนาะอาจารย์เนาะ
ว่ามันอยู่ในน้ำขึ้นมาก็เลยมานี่แหละครับขอจุดธูปเพิ่นเพิ่นสิให้โชคอีหลีเพิ่นก็ สิออกมาเป็นตัวเลขอยู่ติ
อืม
ในใจอาจารย์แหล่ชอบตัวไหนครับเผื่อมันตรงกันครับเผื่อมันตรงกัน
ชอบตัวไหน เพื่อมันตรงกันติ
ครับ
ผมมัก145
145ป่ะครับ
แม่นครับ
เอามาลุ้นธูปเลยว่าจะตรงกับ
แม่น
เลขอาจารย์แหล่ชอบไหมนะครับเนาะ
มาลุ้นธูปเบิ่งสิมีในสามตัวนี้บ่
ครับ
อืมแต่ว่าเลขธูปบ่ทันได้ออกจักตัวเนาะ
เลขธูปมันได้ออกจักตัว
อ๋ออาจารย์แหล่ก็หลุดมาแล้วนะครับผม
มักบ่
หลังจากแป๊กมา
ธรรมดาล่ะค่ะมีเข้ามีหลุดก็ได้มาตั้งหลายงวดแล้วเนาะ
อ่ะ ครับ อาจารย์แหล่บอกออก YouTube ทีไรอาจารย์แหล่ไม่เข้าสักทีมันวะ
อืม 6-7 งวด เอางวดนี้สิออกบ่ล่ะอาจารย์เลขธูป
12งวด 12งวด ออก YouTube ไป2งวด
อ่า
อืม
สองงวด
งวดว่าหัน
แป๊กเลย
งวดว่าหันบ่ออก YouTube
ครับเข้า
เขา
โอ้บัดนี้อันมื้อนี้ออก YouTube สิเข้าบ่อาจารย์ว่า
จังหวะ
<laughs>
<laughs> มันลุ้นกันอีกเทื่อนึงพี่น้อง
อ่า
อืม
แต่ว่าถามเลขว่าผมเดาเบิ่งว่าเลขนี่ตัวไหนผมก็บ่คนเฮาเนี่ยบ่สามารถสิแนม เลขในธูปบอกได้หรอกครับ
ครับ
แต่ว่าในใจนั่นคิดมักว่าเป็น145
อืมมัก
แม่น
คือเลขในใจมีแล้วอาจารย์แหล่ 145เอา
แม่น แต่ว่า
ก็บ่แน่เด้
เราสิลองมาสัมผัสเบิ่ง
คันเพิ่นให้โชคเฮาแม่นออก YouTube ก็ถูก
แม่น
อืม
เอาแต่ที่เรารู้น่าจะได้สองตัวนะผมว่า
ยังทันได้ออกอยู่ค่ะ
เพราะว่ามาตรงกลางเลยไหมครับเนาะ
ต้องเบิ่งใกล้
แม่น
ๆการไปส่องเบิ่งใกล้ๆเฮา
อืม
มาส่องมือไกลๆเฮา
บัดนี้
ครับผม
ส่องมือไกลๆเนาะ
สถานที่แห่งนี้ก็คือ12 ปีที่แล้วเนาะ
ผมบ่เคยรู้เดะ
ครับ
ผมอยู่อุบลเนี่ยผมมาอยู่นี่ก็10ปีแล้วไป11ปีสิเข้า
อืม
แต่ว่าเหตุการณ์ตัวเนี้ยอาจจะเกิดก่อนผมสิว่าที่ผมมาอยู่อุดรนะ
ครับ ผมก็มาเจอสถานที่แห่งนี้เพราะเหตุบังเอิญครับผม
รู้จักกันกับเจ้าของนาเพิ่น
ครับ รู้จักกับเจ้าของ
ย่างจังได๋ย่างผ่าแดดเปรี้ยงๆมา
อืม
เย็นคักเย็นเข้า
อืม
โอ้แดดแห้งๆอยู่เนาะ
แม่น
เบิ่งเอาเด้อ FC แดดร้อนอีหลี
มาเก้าแล้วครับผมนั่นน่ะ
เอ้าน้องพิมพ์โอ้ยอันน้องนาเดียให้อีหยังก่อน
ไอ้
479
479
อ๋อค่ะ มาลุ้นกับ1170กับ150เนาะ
แม่นครับ
นี่แหละน้องนาเดียว่า
แต่ว่า
พญานาคตัวสีแดง องค์สีแดงกับสีเขียวอยู่ตรงนี้แหละครับ
เพิ่นว่า
อยู่หม้องนี้
อืม
ผมไปถามเพิ่นน่ะเพิ่นว่าสิ
อืม
เมื่อคืนน่ะ ไปเห็นปู่กับย่า เป็นพญานาคอยู่หม้องเพิ่นนั่งนั่นล่ะแล้วว่าสินะ
นี่บ่หม้องเพิ่นนั่ง
แม่นก็สิเป็นอยู่ข้างเทิงนี่ล่ะพี่น้อง
โอ้เพิ่นกลายเป็นพญานาค
แม่นครับ
เมื่อคืนนี้ลอยกระทงเลยเนาะอาจารย์
แม่น
ใช่ใช่
ลอยกระทงครับ อยู่หม้องนี่ล่ะครับ
โอ้ขนลุกเลยครับลมทำไมลมแรงจัง
ว้ายอัน เลขน้องพิมพ์4โอ้เลขน้องนาเดียขออภัยเว้าผิดเนาะไปเห็นแต่น้องพิมพ์เลยลืม ไอ้479
อืม
มาลุ้นเลขธูปว่าปู่กับย่าเพิ่นสิให้ตรงกันกับน้องนาเดียบ่แต่ที่แน่ๆเลขเก้านี่มาแล้วตรงกับน้องนาเดีย
แต่ที่แน่ๆตอนนี้ว่ามันพายุเข้าแล้วตอนนี้
เออทำไมลมแรงตรงนี้จังเลยครับ
เอาคือลมแรงแห
เอา
เอาลมแรง
ว่ามันพายุเข้าแล้วพี่น้อง
โอ้แรงมากเลยครับ เอาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม
เอาเลขเก้ามาอีหลี
9นะครับเนาะ
ปู่กับย่าเพิ่นก็นั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่เนาะเพิ่นเนาะ
ไม่2ก็3นะเนาะ
พุ่นพี่น้องนั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่พุ่น มา
ครับ มาแล้วครับ93นะครับผม มาลุ้นตัวสุดท้าย ถ้า938นี่ก็คือตรงกับของพ่อไหวเลยนะครับ ตัวไหนนะ6ว่ะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเคลียร์ขี้ธูปเอาจักหน่อยกัน
เห็นอยู่ผมว่าเห็นอยู่ครับ
อยู่เลือกโพด
เห็นเห็นเห็นอยู่
เห็นอยู่ครับเดี๋ยวล้มครับ
บ่เป็น6บ่พี่น้อง
น่าจะ
หกเนาะ
936พี่น้อง เลขงามเลยพี่น้อง
936ครับ
936ครับพี่น้องครับชัดเจนครับ
ชัดเจน
กลับไปเสี่ยงโชคกันเด้อพี่น้องเด้อผมบ่เคยมาภูมิหม้องนี้จักเทื่อ มาฮอดก็เย็นเดียกเดียกเขาแล้วพี่น้องมันสิให้โชคอีหลีบ่พี่น้อง936ครับ
ครับสรุปคือ936นะครับเนาะ
ชัดเจนครับชัดเจน936ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นเลขธูปเสี่ยงทายที่อาจารย์แหล่ ได้สัมผัสหรือได้สื่อได้นะครับผม แล้วก็ได้จุดธูปได้นะครับ936นะครับผม เอาทาง FC ก็ลองหยิบฉวยลอตเตอรี่ดูครับเผื่อมีโชคมีลาภกับภูมิที่แห่งนี้นะครับผมสถานที่แห่งนี้เนาะ เป็นดินยุบแล้วไปโผล่ที่คำชะโนดนะครับ มาตามคำเรียกร้องของ FC นะครับว่าให้มาตาม สถานที่บ่อพญานาคที่อยู่กลางทุ่งนาให้หน่อยนะครับผม ทางแอดมินก็ได้มาตามคำเรียกร้องของ FC นะครับผม ครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอ พารวยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ